สองสี่เจ็ดศูนย์สี่หกสี่เก้าห้าแปดแล้วก็แปดสามนะครับอ่าให้ขนมมาเพชรกล้าเรียบร้อยแล้วนะเพชรกล้าวันนี้ให้ทุกคนโชคดีให้ทุกคนถูกหวยนะลูกนะลุ้นกันครับ
มา
มาครับมาครับมาครับเลขท้ายสองตัวนะครับ
การออกรางวัลหลัก
ครั้งนี้เราหมุนได้สองสี่นะครับอ่าและมีเลขแบงค์พระแม่ลักษมีด้วยนะครับสี่สี่เก้านะเออสี่เก้าสี่หก
สี่หกสี่เก้า
อ่าแล้วก็ที่ตีความสองสี่ก็คือเลขนี้ครับสองสี่เจ็ดศูนย์สี่หกสี่เก้านะครับ
แล้วก็มีเลขฝันด้วย
อ่าห้าแปดแล้วก็แปดสามนะครับแล้วก็เลขฝันนะครับ
ใช่นี่เลข
ออกรางวัลเลขท้าย
หนึ่งห้าแปด
ใช่แล้ว
สองตัว
นะ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับเพชรจ้าให้ทุกคนถูกนะลูกนะ
ภาคประชาชนค่ะ
อาเชิญนี่เราฝันจะซื้อเลขฝัน
คุณเมธยาพุ่มโพสุวรรณ
ครับลุ้นกันครับลุ้น lottery
และ รอง
ออกมาเลยเลขฝัน
กันครับ
และแผนชำนาญการ
เลขเลขปิงปองออกมาให้หมดบนล่างงวดนี้
กลุ่มป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
ให้กล้าฟาดเรียบบนล่าง
และหลักสิบ ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกธนาฤทธิ์ไวยรัตน์
แจกสักอย่างให้คนเขากรีดนะเปิดมาเป็นห้าแปดเปิดมาเป็นสองสี่ไปเลย
รองผู้บังคับการกองบังคับการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจ
เออ หนูช่วยคอนหนูเป็นมีบุญมาก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ให้หมุนออกมาเลยนะ หมุนออกมาเป็นห้าแปดหมุนออกมาเป็น สองสี่สี่สอง หมุนมาให้อยู่ในกระดาษเนี่ยเพชรกะโชว์ไปเลยนี่บนบนตรงอะไรนะทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะตรงตรงบนล่างไปเลยนะสองตัวตรงตรงสามตัวตรงตรงไปเลยตามนี้แหละกรีดนะไม่กรีดไม่ได้นะงวดนี้ไม่กรีดนะงวดนี้กลางตานะลูกนะเปิดมาเป็นสองสี่สี่สองห้าแปดแปดห้าสองสี่สี่สองห้าแปดแปดห้าเลขความฝันมาตรงตรงนี่นี่ มาแน่นอนเลย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออก
กรีดต้องกรีดไม่กรีดไม่ได้ เลขความฝันนะ
แปดห้า
ผีมาบอก
มาบอก
ตัว
ผีมาบอกต้องทำบุญให้ผี
งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วอะไรรู้ไหม ก่อนนั้นอีก
เลขที่ออก
เมื่อคืนวันที่สิบสามผมเล่าให้ทอฝัน
พี่เรียกฝัน
ว่า ผมฝันว่า
สองตัว
หวยออกแปด
หวยออกสี่ห้าแปด
และรางวัล
สี่แปดห้าสี่ห้า
เออ
เลขท้ายสองตัวออก
แปด เนี่ยเลขความฝันตรงๆเลย
ครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการ
เป๊ะ
ผีมาบอก
ออก
เป๊ะ
เนี่ย
จำนวนหนึ่งรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหก
เป๊ะ
โอ้ยขอบคุณผีมากผี
ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลนะคะเงิน
เราไม่รู้นะครับว่าท่านคือใคร
จะออก
แต่ไม่ใช่พ่อทอฝัน ขึ้นมาเป็นเลขทูปเป็นแบบหนึ่งห้าแปดเป็นเป็นควันทูบรวมตัวกันนะคะเป็นควันทูบขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งแล้วควันทูบมันค้างอยู่อ่ะไม่ใช่ เลขทูบที่เป็นเราจุดไฟนะเป็นควันขึ้นมาแล้วก็เป็นห้า พอหวยออกแล้วก็พูดใหญ่เลยเป็นเลขห้าแล้วก็ปากค้างแล้วก็เลขแปดแล้วก็แล้วค้างให้ทอฟันเพราะว่ารู้ว่าทอฟันลืมง่าย
นี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหมดหลัก ที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ก็เลยค้างให้ทอฟันเห็นนาน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำ
ครับ
หนึ่งห้าแปดออกมาเงี้ยในความฝันอะเป็นควันนะคะเป็นควัน
ภาชนะโปร่งใส และลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
นะคะประมาณเนี้ยนะคะ
เอาล่ะครับก็ผมไม่ได้ซื้อ lottery ไม่ทันแต่ว่าไปซื้อใน
รัฐบาลนะคะเปิดให้บริการใน
ไอ้นกอะนก
อ่าอ่า
ระบบ Drive-Thru Service ค่ะ
นกนกพัดอะไอ้สีแดงๆ
แปดห้าห้าแปดตรงๆ
ระหว่าง
อะผมซื้อครับ
เลย
การและแบบ
ผมซื้อเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
นะคะและสลากการกุศล
ที่คลิปนี้นะครับ ผมซื้อนะครับ
ถ้างั้นน่ะหวย
เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเว้นวันหยุดทำการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์
ปิงปองออกมาเป็นสองสี่สี่สองใช่ไหม
ครับ
นะคะ
ปิงปองมาเป็นสองสี่สี่สองให้น้องให้ไปดูงวดที่
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา
ยี่สิบสี่
ไม่หยุดพักเที่ยงค่ะ
อ่าน้องให้ไปดูงวดที่ยี่สิบสี่คือออกห้าแปดแปดห้าแปลความถูกแล้วแล้วก็มาฝันอีกแน่พอฝันก็เลยเขียนห้าแปดแปดห้าตรงนี้นะคะ
นะคะ กลาง จากนั้นนำไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
เราจะความ
เข้า
ดังกล่าว
ถูก
แล้วก็เลขฝันเดี๋ยวรอบุญถ้าเราถ้าบนนะมันมีสองสี่มันมีอะไรนี่แสดงว่าน้องให้ทั้งบนทั้งล่าง
ซึ่งแยกไว้ต่างหาก และ ที่จะ ออกรางวัลเพื่อให้ลูกหมายเลขคละกันค่ะ
เหลือลุ้นบนกันครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับผม
แล้วหนึ่งมันจะมามาเผลอๆออกหนึ่งห้าไม่
นี่เลยหนึ่งห้าแปด
อ๋อตรงๆเลย
ใช่
นะคะ
ออกอย่างนี้เลย
ไม่ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นสามตัวโต๊ะเต็งก็โอเค
ซึ่งวันนี้ค่ะได้
อ่าเดี๋ยวมาลุ้น
เนาะ
จาก
lottery รางวัลที่หนึ่งกันครับลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับอ่า
เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออม
เราต้องกรีดต้องกรีดสอง
มาครับ
ทำการออกรางวัล
ตัวบนสามตัว
ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
สองตัวล่างสามตัวบนทั้งบนทั้งล่างเลยฟาดละห้าแปดแปดห้าไปแล้วต้องฟาดอีก
หนึ่งห้าแปดไปเลย
ต้องฟาดสามตัวอีก
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
อ่ามีหนึ่งมีหนึ่งมีห้ามีแปดเนี่ยแหละอยู่ใน
เพื่อแสดงให้
อ่า
นี้แหละหรือไม่ก็ตามนี้นะคะ
ผู้ที่จะออกรางวัล
ครับ
ตามนี้เลยนี่สี่หกสี่เก้าสองสี่สี่สองไปเลยเลขปิงปองน้องนี่
ได้ทราบพร้อมกันทั้ง
อ่า
เลขแบงค์พระแม่ลักษมีก็ยังไม่ออกนะสี่หกสี่เก้าเนี่ยออกมา
มาลุ้นกันครับ
ออกมาบนล่างเลยงวดนี้
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
สองสี่สี่หกสี่เก้าสองสี่สี่หกสี่เก้าออกมา
รางวัลที่หนึ่ง
สองสี่ก็ได้สี่หกสี่เก้าก็ได้สี่สองก็ได้ออกมาตามนี้นะคะ
งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
แปดหนึ่งห้าออกมาตรงๆเลย หนึ่งห้าแปดออกมาตรงๆสองหกอะไรอ่ะสองหกหก
หกหก
สองสอง
สองสองเจ็ด
อ๋อสองสองเจ็ด
หกสองสอง
สองเจ็ด
แล้วนะคะ
สองสองเจ็ดนะทำไมไม่สองสองสี่
รางวัลที่ เมษายนสองพันห้า
ทำไมไม่สองสองสี่
กำลังกรีดนะกำลังสองสองแล้วโอ้ยมันสี่อ่ะ
เนาะมันจะสองสี่เนาะ
อ๋อ วันเดียวถ้าเป็นสอง
เออ
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
หกหกสองสองเจ็ดเออสองสองสี่เนี่ยกรีดเลยนะ
เออ
กรีดเลยนะเพราะฉะนั้นว่าเลขแบงค์พ่อแม่ไม่ให้เลขแบงค์พ่อแม่จะมีสี่หกสี่เก้านี่
เลขที่ถูกรางวัล สองหกหก สองสอง
ไม่เป็นไรตามนี้แหละคือจบตาม
สอง
ครับ
นี้คือจบหวังว่าคงจะมีคนถูกเลขฝันเลขผีบอก
ครับผม
สองแปด
ไม่รู้ผีองค์ไหนบอกนะคะ
หกหก
นะแต่ว่าเดี๋ยวเรานั่งสมาธิทำบุญอุทิศไปให้นะคะ
เอาล่ะครับ ใช่ครับแล้วก็
นี่ตามนี้
สำหรับใครนะครับที่อยากจะร่วมค่าขนมน้องเพชรจ้านะครับ
สลากกินแบ่ง
ช่วยสมทบทุนเทวาลัยนะครับค่าใช้จ่ายเทว
กันนะคะตามนี้นี่อันนี้แผ่นนี้ก็เข้านี่ห้าแปดก็มีแผ่นนี้ด้วย
ครับผม
โอ้ไม่น่าเขียนสี่หกสี่เก้าเลยพอเราไปจับพระแม่ลักษมีมาถ้าจะกลับว่างวดนี้เราตีความว่าอะไรพี่เด
นะ ครับ
หกสิบ
ตีความว่าสองสี่เนี้ย
ปิงปองสองสี่ไปดูงวดที่
ไปดูไปดูงวดที่ยี่สิบสี่นะครับ
ยี่สิบสี่น้องเคยให้ห้าแปดแปดห้าไว้
อ่าน้องให้ห้าแปดแปดห้าในงวดที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ
ใช่ นะคะก็ถือว่าพี่เดหมุนก็ยังแม่นอยู่นะคะ
และ ครับผมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วก็ความฝันด้วยความฝันแล้วทางฝัน
จะทำการ
ใช่
ต้องนั่งสมาธิ
พิเศษของสลาก
ติดบุญให้เขา
นะคะใช่อุทิศบุญให้ผีที่มาบอกนะคะ
นะครับ และครั้งหน้าสองพฤษภาคมนะครับเราก็จะเฮเฮเฮไปด้วยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเสียดายไม่สามตัวแตกเนี่ยไม่หนึ่งแปดห้าเนี่ยเสียดายอ้อ
เนาะ เสียดายมาก นะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วลืมไปไม่ได้จะจบคลิปมา
อ่า อ่าตามธรรมเนียมนะ
เอ๊
ตามธรรมเนียมนะเพชรกล้าเก่งมากเย้
ง่ายเย
้